ราคาแค่แสนต้นๆ แต่ได้ของแบบนี้บอกเลยว่าหายากนะครับ คันนี้คือ Mitsubishi Mirage มือเดียวครับ ราคาเพียง 119,000 บาทเท่านั้นครับ ได้ล้อแม็กแต่งขอบ 15 นิ้ว และที่สำคัญครับ ยาง Bridgestone ปี 2025 ทั้ง 4 เส้นครับ ซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยใช้งานต่อยาวๆครับ มี Smart Entry นะครับ ปุ่ม Push Start Engine ภายในเบาะหนังสภาพยังสวยครับ วันนี้ผมจะพาไปดูสภาพจริงทุกจุดนะฮะก่อนล้างก่อนปรับสภาพนะครับ ว่ารถราคาเท่านี้ได้อะไรบ้างนะครับ ใครที่หารถคันแรกหรือว่ารถที่ใช้งานราคาประหยัดดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รับรองเนี่ยคุ้มจริงๆครับสำหรับคันนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถราคาประหยัดใช้งานจริงนะฮะไม่ต้องแต่งเพิ่มวันนี้ผมมีรถราคาแค่แสนต้นนะครับแต่ได้ของเกินราคาแบบไม่น่าเชื่อครับคันนี้คือ Mitsubishi Mirage นะฮะมือเดียวราคา 119,000 บาทเท่านั้น แถมได้ล้อแต่งนะครับยางปีใหม่ 2025 นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพจริงๆนะแบบไม่อวยก่อนล้างก่อนปรับสภาพเลยใครที่หารถคันแรกนะหรือว่าต้องการรถที่ใช้งานในเมืองดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับคลิปนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นรถบ้านแท้นะฮะลูกค้านำมาเทิร์นครับไม่ใช่รถประมูลนะ วันนี้ผมจะพาดูสภาพจริงทุกจุดนะฮะดูกันแบบชัดๆเลยว่ารถคันนี้นะครับราคาแค่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้คือ Mitsubishi Mirage นั้นตัว 1.2 GLS นะครับปี 2013.14 ครับผมสีขาวไมล์ประมาณ 180,000 ครับผมราคา 119,000 เป็นรถบ้านมือเดียว ลูกค้าเทิร์นเข้ามานะครับผมซื้อสดได้ไม่มี VAT ครับราคา 119,000 บาทเท่านั้นครับได้มาพร้อมพวกล้อแม็กนะเป็นแม็กแต่งมาให้แล้วแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะครับยางปีใหม่ของ Bridgestone ปี 2025 กุญแจ Smart Entry ปุ่ม Push Start Engine แล้วก็ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเริ่มดูกันที่รายละเอียดด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับตัว Mirage คันนี้นะเป็นสีขาวนะสภาพโดยรวมถือว่าสวยตามอายุการใช้งานของรถตามปกติเลยนะครับผมไฟหน้าฮาโลเจนครับสภาพสวยใสสมบูรณ์ครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยนะครับผมทั้งซ้ายและขวาเช่นเดียวกันนะครับนี่ดูสภาพโคมไฟนะครับผมมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย สภาพสวยงามครับกันชนด้านหน้าสภาพสวยครับไม่มีรอยแตกนะหรือว่ารอยบิ่นใหญ่ๆ จุดนี้นะถือว่าใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยขับได้สบายๆเลยนะสำหรับรถคันนี้เนี่ยเส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันทุกอย่างยังคมสวยชัดเหมือนเดิม ไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะครับผมนะฮะในส่วนของตัว จุดที่คุ้มอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ล้อแม็กเนี่ยขอบ 15 นิ้วนะฮะเจ้าของเดิมนะจัดมาให้แล้วดูหล่อขึ้นทันทีเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยยางของ Bridgestone ด้วยครับเป็นยาง Bridgestone ปี 2025 นี่ฮะดูสภาพดอกยางเลยนะครับยังเต็มยังลึกเลยนะครับผมคันนี้ก็ซื้อไปครับไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับถือว่าประหยัดเงินไปหลายพันบาทเลยนะครับผมสำหรับตัวถังรอบคันเนี่ยมีรอยตามการใช้งานมาบ้างครับแต่ว่าไม่มีรอยชนหนักนะฮะไม่มีแบบว่าพลิกคว่ำแน่นอนครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านแก้มข้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้กุญแจ Smart Entry นะครับผมตรงนี้มันมีแบบว่าแกะตรงในส่วนของตัวกันสาดไปนะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมทำแถมให้อีกทีหนึ่งนะในส่วนของคิ้วกันสาดที่ลอกออกไปนะครับผม ตัวมือจับประตูนะฮะเป็นแบบโครเมียมครับมาพร้อมเบ้ารองกันรอยกุญแจ Smart Entry ปลดล็อกรถที่มือจับประตูได้เลยครับมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับนี่นะฮะสำหรับภายในสวยงามเลยนะครับผมภายในเนี่ยคันนี้ได้มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry มีในส่วนของปุ่ม Push Start Engine มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใช้งานสะดวกมากๆครับภายในเป็นเบาะหนังครับสภาพยังสวยไม่ขาดไม่ยุบเลยนะครับผมเนี่ยฮะสภาพสวยงามยังตึงยังแน่นนะฮะตามแผงประตูพวงมาลัยปุ่มต่างๆใช้งานได้เป็นปกติครับแอร์เย็นเพลงมีครับเหมาะกับคนที่อยากได้รถเล็กๆขับง่ายๆประหยัดน้ำมันนะครับผมเนี่ยฮะดูสภาพเนี่ยไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะฮะกระจกเป็นระบบไฟฟ้าเป็นออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับผมโครงสร้างเดิมครับน็อตไม่แกะไม่ขยับครับมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบแป้นเบรกคันเร่งไม่มีรอยสนิมใดๆพวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนครับนะฮะคันนี้ถือว่าคุ้มแน่นอนครับใครได้ไปนะครับผมราคานี้นะฮะ119,000 บาทจบราคานี้ได้เลยไม่มี VAT เพิ่มเติมได้เกียร์อัตโนมัตินะครับขับง่ายๆนะครับผมซอกประตูนะฮะไม่มีรอยขยับรอยแกะของหัวน็อตแห้งๆสวยๆแบบนี้สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบๆครับผมนะฮะนี่คือสภาพแรกรับที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆนะลูกค้าเพิ่งนำมาเทิร์นไปเมื่อวานนี้นี่เองนะครับรับรถกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะฮะขออนุญาตมาถ่ายรีวิวสภาพดิบกันก่อนเลยนะครับเบาะด้านหลังสภาพเรียบร้อยดีครับไม่โทรมไม่ช้ำครับผมในส่วนของเพดานตัวรถก็ไม่มีรอยเจิมหรือว่ารอยสักยันต์ใดๆมาให้กังวลใจนะครับผมแผงประตูเรียบร้อยดีครับไม่โทรมไม่ช้ำเลยตามซอกประตูนะครับน็อตไม่ขยับน็อตไม่แกะนะฮะสีเดิมโรงงานมาร์คแต้มสีอยู่ครบครับ นะฮะใครสนใจอยากดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับผมนะเข้ามาดูเข้ามาลองขับได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบจะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับไม่มีการกักข้อมูลครับ มาดูต่อในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับไฟท้ายครบนะฮะฝาท้ายเปิดปิดได้ปกตินะครับไฟท้ายเดิมโรงงานครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีรอยแกะออกไปนะครับผมหรือว่าการถูกทำทรงทำสีใดๆนะกระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบมีไฟเบรก LED ดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังหล่อๆแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วกระจกเช็คแล้วเดิมแท้รอบคันไม่มีการเปลี่ยนนะครับผมนี่ครับด้านท้าย เดิมๆสภาพเรียบร้อยดีนะครับผมนะฮะพื้นที่เก็บของด้านหลังนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยได้สบายเลยใครที่เอาไปขับทำงานส่งของเล็กๆหรือว่าใช้งานในเมืองถือว่าโอเคเลยนะมีในส่วนของที่บังสายตรงสายตาพวกนี้ให้นะครับผม นะฮะดูด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อตัวรถมาแน่นอนครับนะฮะคันนี้ 119,000 บาทเท่านั้นครับซื้อสดไปได้เลยไม่มี VAT นะสำหรับคันนี้ครับผมตัวถังด้านข้างฝั่งนี้ก็เรียบร้อยดีครับสีผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนก็อย่างที่บอกไปจะมีรอยนิดนึงนะครับนิดหน่อยตามการใช้งานของตามกาลเวลาของตัวรถอยู่แล้วแต่ว่าสภาพโดยรวมถือว่าดีเลยไม่มีร่องรอยการชนหนักมาครับผมแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำซอกแห้งๆสวยๆมาร์กแต้มสีโรงงานอยู่ครบไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมสีแต่อย่างใดมานะครับสำหรับคันนี้ไฟเลี้ยวที่ด้านแก้มข้างเรียบร้อยนะครับผม แผงประตูตัวรถก็สภาพเรียบร้อยดีครับ ไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะฮะตามซอกด้านแก้มตะเข็บเดิมครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีมานะฮะสีผิวถือว่าสีเดิมโรงงานนะอาจจะมีร่องรอยเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีนึงนะครับผมนี่คือสภาพแรกรับที่ยังไม่ได้ผ่านการสปาหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะเก็บงานเช็คของลงของเหลวทุกอย่างนะผ้าเบรกช่วงลงช่วงล่างดูให้ก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ปล่อยสภาพนี้นะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บงานเก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งมาเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูต่อในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องรถคันนี้กันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องคันนี้กันหน่อยนะครับผมเครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทง่ายเครื่องเดินเรียบๆนะครับไม่มีเสียงดังผิดปกตินะฮะรถคันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานจริงครับใครที่หารถประหยัดไม่ต้องดูแลจุกจิกนะ Mirage คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์แน่นอนครับผมนี่คือสภาพห้องเครื่องนะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการสปาหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผมคานหม้อน้ำด้านหน้ายังตรงยังสวยไม่มีรอยชนหนักหรือว่ารอยโดนกระแทกเม็ดอาร์ตสปอร์ตต่างๆยังเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับฝาตัวโช้คเดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าชนหนักมานะครับผมซอกด้านในสวยๆฝากระโปรงเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมสีมาแผ่นกันความร้อนครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยรวมถึงจุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถนะฮะสติกเกอร์มกอยู่ครบครับไม่มีรอยแกะเกานะครับแล้วก็ซอกด้านในฝั่งขวาเช่นเดียวกันนะครับผมฝาโช้คเดิมรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะครับห้องเครื่องถือว่าสภาพสวยนะนี่คือสภาพแรกรับเลยนะครับผมสรุปจุดเด่นของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับผมราคาแค่ 119,000 บาทรถบ้านมือเดียวครับลูกค้าเทิร์นเข้ามานะครับซื้อสดได้ไม่มี VAT นะครับได้พร้อมล้อแม็กแต่งยาง Bridgestone ปี 2025 Smart Entry ปุ่ม Push Start Engine มีมาให้นะครับแล้วก็ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะกับรถคันแรกนะหรือว่าใช้งานในเมืองหรือว่าเป็นรถสำรองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครสนใจ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับผมหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องรถงบประมาณใกล้เคียงกันทักมาคุยกับผมได้เลยบอยเพชรยนต์นะครับดูแลให้ตั้งแต่ดูรถจนถึงรับรถกลับบ้านนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ